สวัสดีครับ อยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอารถกระบะสี่ประตู เกียร์ออโต้ นะครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันก็แล้วกันนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับ เป็นตัว Toyota Hilux Revo นะเป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับ สองจุดแปด จี ก็เป็นออปชันของตัวท็อป นะตัวนี้ก็ ปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สิบเจ็ด ได้หน้าหล่อแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้แปลงหน้านะครับ เขาเป็น ผลิตมาแบบนี้เลย นะครับ บางท่านอาจจะว่าแปลงหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อแบบนี้เลยนะครับ หน้า Rocco เลย นะเป็นตัว สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับสอง นะครับ ตัวนี้นะ นะฮะ ไม่นะครับ ตอนนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าๆนะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ วันนี้นะเปิดราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะผมมองว่าคุ้มมากนะครับ มองว่าคุ้มเหลือเกินกับตัว สองจุดแปด นะขับดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ขับดีขับสนุกนะครับ รถไม่ร่อนไม่แกว่งนะครับ ช่วงล่างดี นะตามสไตล์ของรถกระบะสไตล์ของตัว Toyota อยู่แล้วนะครับ นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ออปชันด้านหน้านะ นะครับ แบบนี้เลยเพราะว่าตัวเขาเป็นตัวท็อปนะตัว สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของออปชันด้านหน้านี้เป็นแบบตัวท็อปเลยนะครับ เป็นออปชันเดียวกับตัว Rocco เลยนะครับ นะคันนี้ก็พิเศษด้วยนะครับ เพราะว่า สภาพเนี่ยภายนอกภายในดูดีมากนะครับ ดูสวยมากนะครับ เป็นรถปี หนึ่งเจ็ด ก็จริงนะครับ แต่ก็ สภาพนี้สวยนะฮะ ภาพสวยไม่มีในเรื่องของชนหนักด้วยนะครับ อ่ะสภาพสวยตัวนี้นะ ดูรอบคันกันไปนะครับ ยางก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับนะใช้ได้อีกยาวนะ ใช้ได้ยาวๆเลยคุ้มค่ากันไปนะครับ แบบสัญลักษณ์ Hilux สองจุดแปด นะครับ เนี่ยกระจกมองข้างเป็นโครเมียม มีไฟ เลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม มีสมาร์ทมีปุ่ม Smart Entry นะครับ คิ้วขอบกระจกก็ เป็นโครเมียมนะครับ ฟิล์มติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย กระจกทุกบานโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะเส้นสายเดิมๆนะครับ เส้นสายเดิมๆนะ นะครับ นี่ ยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ นะรุ่นนี้จะเป็นแม็กเป็นยางขอบ สิบเจ็ด อยู่นะฮะยางปี ยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลย ตัวนี้ได้ปี ยี่สิบ นะ นะครับ อันนี้ดูดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับที่ built-in หลบ นะครับ หลบสายตาตรงนี้แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สาม <coughs> โทษทีครับ นะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็ได้มาเป็น แอล อี ดี นะฮะ มีเซ็นเซอร์นะครับถอยให้ด้วย นะผมไม่ค่อยชอบเซ็นเซอร์ถอยของ Toyota นะครับ เพราะบางที มันชอบ เสียงมันชอบดังนะครับมันชอบรวนพูดง่ายๆนะเซ็นเซอร์ของ Toyota ไม่ค่อยดีนะครับ นะแต่ตัวนี้มันได้มานะได้มาก็โอเคแหละนะครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับทั้งเสียงทั้งภาพจริงๆมันมีกล้องอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมจะตัดเซ็นเซอร์ไปนะฮะ ยางอะไหล่นะครับ สภาพก็ดีสภาพก็สวยอยู่นะครับช่วงล่างดีนะตัวนี้นะนะครับคือเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยนะครับมือเดียวออกห้างเลยนะครับไม่ได้เป็นใช้งานหนักหนาอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้บรรทุกหนักอะไรนะดูจากสภาพต่างๆภายนอกภายในนะครับ วันนี้ผมก็ เอามาให้ชมให้ดูกันนะครับใครอยากทดลองขับนะครับก็มาทดลองขับได้นะครับนะ คันนี้ในส่วนของแบ็คลิสนะยังไม่ได้รับจัดนะครับนอกจากจะดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ติดแบ็คลิสนะสี่ประตูออกยากมากนะครับ นะต้องเน้นไปเล่นในรถเก๋งนะครับหรือว่ารถเจ็ดที่นั่งอะไรประมาณนี้เล่นได้นะครับถ้าใครติดแบ็คลิสนะ นะครับในส่วนของลูกค้าที่ไม่ติดแบ็คลิสนะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตออกได้สบายนะครับตัวนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ด้วย นะครับ นะก็โทรมาสอบถามกันนะครับนะผมจะเน้นโทรมากกว่านะครับหรือหากใครไม่สะดวกโทรนะครับก็ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ที่ใต้ลิงก์ได้ ไอคลิปก็แล้วกันนะครับ นะก็จะได้ปรึกษาหารือกันนะครับคุยกันได้นะครับ คุยกันได้นะ สนใจรุ่นไหนอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะ มีรถ รุ่นอื่นๆเยอะนะครับนะเดี๋ยวผมเอามาลงให้ดูก็ได้นะครับหรือว่าโทรคุยกันส่งให้ส่วนตัวเลยก็ได้นะครับไม่ยากนะผมเน้นโทรคุยมาดูภายในต่อคันนี้นะครับดูเพดานนี่สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับหลังคานะนะครับออกเป็นสีออก ออกสว่างหน่อยนะครับด้านล่างเป็นสีทึบด้านบนเป็นสีสว่างอันนี้มันถูกหลักแล้วนะครับ นะเพราะว่าด้านล่างมันเป็นสีทึบเนี่ยมันก็ดูแลง่ายนะครับรักษาความสะอาดได้ง่ายนะตัวนี้นะ ด้านหลังเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นตัว สองจุดแปด นะครับเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้ออปชั่นของตัว Rocco มาเลยก็คือได้ในเรื่องของ ช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะครับนะช่องแอร์ด้านหลังมาให้เนี่ยเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ นะพวกนี้ soft touch หมดเลยนะครับเป็นหุ้มหนังแล้วก็ พวกตกแต่งไปด้วยนะครับสีดำ piano black นะครับคาดด้วยสีเงิน metallic ประมาณนี้นะครับให้ความโดดเด่นหรูหราดูสวยงามนะครับเพราะว่ารถสี่ประตูเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนรถยนต์นั่งทั่วไปนะครับรถยนต์นั่งทั่วไปนี่แหละนะครับ นะเน้นให้ให้อรรถรสในการนั่งในการขับ นะครับ เบาะนะครับปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าไอคนขับนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะนะครับปรับได้แปดทิศทางเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นะพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้สี่ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงเข้าออกนะครับประมาณนี้ นะ ปุ่ม push start มี cruise control นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะครับนะ คือในเรื่องของรถคันนี้ประวัติเนี่ยดีนะครับเช็คระยะตลอดเลยนะครับเช็คระยะตลอดนะคู่มือ book service นี่อยู่ครบนะครับ นะดูเล่มดูอะไรได้หมดเลยนะของเรานะนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับนะมีโหมด S มาด้วยก็สามารถ shift up shift down เกียร์ได้นะครับแล้วก็มาพร้อมโหมดประหยัดแล้วก็โหมดเช่นโหมด Eco แล้วก็โหมด Power เนี่ยนะครับแอร์ก็เป็นออโต้นะ นะครับตัวนี้นะมีจอนะครับจอสัมผัสแล้วนะครับมี Navigator นะครับนำทางด้วยนะฮะอันนี้ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับนะ เนี่ยกระจกเนี่ย ตัวนี้สี่บานเป็นออโต้ด้วยนะนะครับเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับมาพร้อมระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะครับ นะล็อกกระจก center lock ปกติ นะปุ่ม push start นะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับนี่ นะครับเขามาพร้อมปุ่ม push start นะครับปุ่ม Smart Entry นะครับ ก็เปิดแอร์กันก่อนนะนะฮะแอร์ออโต้เลย นะครับตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ นะครับอุณหภูมิตั้งได้นะฮะ กดปุ่มปุ๊บยิงมันจะเซตให้แหละตามที่เราตั้งอุณหภูมิแล้วแต่ทีนี้ผมชอบปรับมือมากกว่านะครับ แอร์เย็นไวนะแอร์เย็นไวนะครับช่องแอร์ขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะฮะ เดินทางไกลๆก็ สะดวกนะครับเพราะมันเป็นรถสูงนะตัวนี้เป็น Prerunner ยกสูงด้วยเนี่ยพวกนี้เป็นมิเลเนียมหมดเลยแล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นสีสีสีโครเมียมนะครับตัวนี้ นะ มันแถบด้วยสีโครเมียมพร้อมกับสีเงินเมทัลลิกมันแนบกัน นะมันได้อารมณ์ในในในมุมมองของการออกแบบให้มีความหรูหราขึ้นนะ นะครับตัดกับสีดำ piano black ที่เป็นพื้นฐานพวกนี้นะครับ นะ จอตรงนี้ นะครับ มาดูเมนูก่อน อ่ามันไม่มี เอส ดี card นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้นะ เอส ดี card นะครับไม่ต้องห่วงนะ เอส ดี card ผมใส่ให้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับ เพราะว่าเราถอดเก็บไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันราคาค่อนข้างแพง นะเผื่อใครหยิบไปนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลย นะฮะ ใครหยิบไปเป็นเรื่องใหญ่เลยอันนี้กล้องนะครับกล้องเวลาถอยนะฮะ เวลาถอยมันจะขึ้น เข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย กล้องมันจะโชว์พร้อมเส้นนะครับสองเส้นก็คือกระยะให้นะครับใกล้แล้วก็อันตรายและอันนี้ประมาณนี้ใกล้มาก นะครับคือใช้งานง่ายแหละนะครับด้วยตัวของรถเองนะครับนะพวกเนี้ยพวงพวงมาลัยเนี่ยก็เป็น แบบมัลติฟังก์ชันหมดเลยนะครับ นะระบบเปิดปิดไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้นะครับคือไม่ต้องกลัวในเรื่องของจะลืมเปิดไฟมาเนี่ยนะครับพอเราวิ่งเข้าไปนะครับไม่ว่าจะลงอุโมงค์หรือว่าเข้าในตึกในอะไรเนี่ยมันเปิดไฟให้เราอัตโนมัตินะครับง่าย นะฮะ สะดวกสบายนะครับแอร์นี่เย็นมากเลยนะครับผมชอบแอร์ นะ ปรับไฟฟ้านะเบาะนะครับเบาะคนขับนะครับปรับได้แปดทิศทางคือสรีระในการนั่งเนี่ย มันรองรับสรีระของของทุกๆคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเบาะนี่มันก็ไม่เล็กไม่ไม่ได้ใหญ่มากหนาทื่อท่ามากแต่ก็มันก็ได้เล็กมากนะครับนะความนุ่มพอใช้ได้นะครับไม่ไม่ได้ย้วยมากนะครับ นะยังมีจังหวะ firm ให้อยู่นะครับ ด้านบนหลังคาเนี่ยมีมือจับให้เห็นไหมนะครับมือจับให้มาเห็นไหมได้มาแปดตำแหน่งเลยนะ นะครับคือได้มาสุดๆเลยนะครับด้านนี้ก็ได้มาเห็นไหมแล้วก็ถุงลมนิรภัยเขาก็ได้มา เจ็ดจุดด้วยนะอันนี้คือคือได้เยอะนะครับได้มาเยอะเลยในเรื่องของ safety ความปลอดภัยนะครับ นะเข็มขัดนิรภัย อี อาร์ สามจุดทุกตำแหน่งนะครับนะคู่หน้านี้ก็แบบ ดึงล้ำกลับแบบผ่อนแรงอัตโนมัติด้วยนะครับนี่นะได้มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นะมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ อันนี้ผมรับประกันให้แล้วนะครับในเรื่องของของชนหนักไม่มีนะครับ นะไม่มีชนหนักแน่นอนนะอันนี้ตรวจเช็คประวัติได้เลย นะครับ ผมก็ไม่อยากเปิดฝาหน้าเท่าไหร่นะเพราะว่ามันหนักเหลือเกินนะครับอ่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เปิดให้ดูนะครับ อ่ะ นะครับให้ดูกันนะครับ อ่ะ คือเรารับประกันอยู่แล้วล่ะในเรื่องของโครงสร้างพวก body พวกนี้นะครับนะ อันนี้เดิมๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ที่ควรจะมีนะครับ ดูตรงแผ่นเพจก็จะเป็นมอกนะครับอันนี้นะ คือในเรื่องของ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับไอตัว สองจุดแปด เนี่ยนะ ว่าใช้ดีแค่ไหนนะ อัตราสิ้นเปลืองนี่ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามีโหมดในเรื่องของโหมดการเดินทางโหมดประหยัดอยู่ด้วยโหมด eco นะครับก็คือใช้งานกัน แบบคุ้มค่าคุ้มค่าเลยนะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ถ้าหากใครสนใจหรือว่าใครชอบก็ โทรเข้ามาสอบถามกันแล้วกันที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ